เราอยู่ในช่วงการเปลี่ยนผ่านครั้งสำคัญเขาเรียก the great transition the great transition เนี่ยมันเป็นการ transit จากที่เราเคยมีเดิมๆ บ้านกระต๊อบเดิมๆเนี่ยให้กลายเป็นอาคารออฟฟิศเป็น ซี บี ดี แบบใหม่ ผมคิดว่าในอนาคตเนี่ยการที่คนเข้ามาสู่ภูมิภาคเรามากขึ้นเนี่ยมันหมายถึงความเสี่ยงต่อธุรกิจเดิมๆของเรา ถ้า Honda ปิดโรงงาน
ค่ะ
แล้ว Subaru Isuzu Suzuki อะไรพวกเนี้ยคือคือที่เขาพูดพูดกันเนี่ยแต่ผมอาจจะจำผิดชื่อบ้างนะ แต่ว่าณวันนี้เนี่ยเขามีการปิดโรงงาน แล้วไม่ใช่ชื่อธรรมดานะ นี่ Honda คือชื่อใหญ่เลยใช่ไหมครับเขายังต้องปิดเลยอะแล้วบริษัทเล็กๆของเราจะคณามือไหมเนี่ย
อืม
เมืองไทยมันไม่ค่อยโตอะถ้าเมืองไทยไม่โตแล้วยังอยู่เมืองไทยอย่างเดียวเราก็ต้องตายใช่ไหมเราก็ต้องไปหาโอกาสที่กำลังเปิดในภูมิภาค ผมคิดว่าในขณะนี้อะเรื่องเห็น wave of investment ขณะนี้ที่พูดกันเนี่ยเป็นช่วงที่เรียกว่ายังก่อนพีคอยู่พอสมควร มันอาจจะมามาครึ่งครึ่งภูเขาแล้วล่ะ คือว่าใบไม้ก็คงเริ่มเหลืองแล้ว แต่ว่าจะเป็นแดงสดเนี่ยผมว่ายังอีกปีสองปี
อืม
หรือมากกว่านั้นด้วยซ้ำไป
อืม
ในอนาคตเนี่ยตัวคชสารคชสี ราชสีห์มังกร พญานาค <laughs> ที่เคยซ่อนตัวอยู่ที่เมืองจีน ที่ซ่อนตัวอยู่ที่ต่างๆทั่วโลกเนี่ยเขาก็จะอยู่มาป่าหิมพานต์ของเราแล้วล่ะ
มันก็ นี่
คุณทรัมป์เข้ามาเนี่ยเขาจะทำให้กระบวนการของการเตรียมการเนี่ยได้ขยายจากปีหนึ่งเป็นสี่ปี แต่ว่าการที่คุณทรัมป์เข้ามาก็มีความแตกต่าง
อืม
เพราะว่าเขามาเขาเป็นครั้งสุดท้ายแล้วอ่ะเขาแก้แก้รัฐธรรมนูญเขาไม่ได้หรอกเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็ได้อีกสี่ปี แล้วพอหลังจากสี่ปีเนี่ยไม่ว่าใครเข้ามาก็ต้องเป็นนักนักการเมืองปกติ คือคือคือนักการเมืองปกติ แล้วผมไปนั่งอ่านมาเรียบร้อยแล้วอีลอนเป็นประธานาธิบดีไม่ได้ได้เป็นอย่างมากเป็นรัฐมนตรี เพราะว่าไม่ได้เป็นคนที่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 เกิดที่อเมริกา
ไม่เป็นทายาทนะคะ เป็นทายาทไม่ได้
ไม่ ไม่ไม่สามารถคือคืออีลอนคงได้สนุกสนุกแค่นี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดไม่มีรายนั้นอ่ะก็หมายว่าคนที่เหลือก็จะกลับกลายไปเป็นนักการเมืองปกติของดีโมแครตกับรีพับลิกันซึ่งนักการเมืองเหล่านี้ก็จะต้องฝั่งฝ่ายความมั่นคงเป็นสำคัญ
ค่ะ
แล้วก็ไม่สามารถที่จะปฏิเสธเขาได้อย่างคุณทรัมป์ทำอยู่ในขณะนี้ พอเป็นลักษณะนี้ก็หมายความว่าสิ่งที่เราเผชิญอยู่วันนี้เนี่ยก็จะไปสู่การเผชิญหน้าสี่ปีให้หลัง
อืม
ทุกคนก็จะใช้สี่ปีเนี่ยในการเตรียมการ การเตรียมการเขาคืออะไรก็คือการออกจากเมืองจีนเพราะว่าถ้าเกิดทะเลาะกันในวันนั้นเนี่ยก็จะมีปัญหาตามมาว่าเขาจะเสียหายเหมือนกับสมัยรัสเซียใช่ไหมครับเอาของออกไม่ทัน เครื่องบินติดอยู่เต็มไปหมดเลยแล้วก็ขณะเดียวกันเนี่ยคนที่ออกมาเนี่ยก็อยากที่จะมาเตรียมการที่ที่เรางั้นอาเซียนก็จะใช้ช่วงสี่ปีเนี่ยเป็นช่วงการปิด
ค่ะ
ผมเลยบอกไงว่าที่เราเห็นคุณนาวสังเกต บี โอ ไอ ไหมครับเขาบอกปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ยตัวเลขคำขอเนี่ยสูงสุดในรอบ ทศวรรษคือ สิบ ปี ปีสองศูนย์สองสาม
ใช่ค่ะ
ดีกว่าปีก่อนหน้า สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ปี สองศูนย์สองสี่
ค่ะ
ก็ดีกว่าปีก่อนหน้าอีก สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์
อือฮึ
คำถามคือว่ามันพีกแล้วหรือยังใช่ไหม ผมบอกเลยว่า
อืม
มันไม่น่าจะพีก ถ้า ถ้าดูตาม Trend นี้ก็หมายความว่า กระบวนการของการเปลี่ยนผ่านเนี่ยจะเกิดขึ้นอีกเยอะ คนจีนก็ต้องออกจากจีนด้วย แล้วก็ทุกคนที่
อืม
ที่ แล้วจีนก็ไม่ไปอินเดียคุณเนา แล้วก็จีนก็ไปรัสเซียไม่ได้
ค่ะ
จีนจะไปไหนล่ะขอโทษ เพราะว่าอินเดียก็ไม่ชอบกัน รัสเซียก็ถูกปิดไปแล้วหนึ่งประเทศใช่ไหมครับ ประเทศเขาก็ใช้ไม่ได้ ก็จะเหลือที่ที่เหมาะสมที่สุดก็คือที่เรานี่แหละ แล้วแล้วพอเป็นลักษณะนี้เนี่ย
อืม
ก็หมายความว่า wave ของ investment ที่กำลังเกิดขึ้นเนี่ย ไม่น่าจะจบลงตรงนี้อะ ผมว่าเรายัง ยัง ยังไม่ถึง peak ผมเพิ่งไปดูใบไม้เปลี่ยนสีมานะครับ เวลาดูใบไม้เปลี่ยนสีเนี่ยมันจะมี
อาจารย์
<chuckles> นานๆทีอันนี้ขอโทษนานๆที
ที่ญี่ปุ่นเหรอคะ
<laughs> แต่ว่าเวลาดูพวกนี้มันจะมีช่วงพีค มันคือเป็นเหลืองก่อนใช่ไหมครับ
อา
แล้วมันก็จะมีช่วงพีค
ค่ะ
แล้วก็จะมีช่วงหลังพีค อ่า เวลาเขาคุยกันก็คือว่าช่วงนี้มันอยู่ช่วงไหนอ่ะ ผมคือเป็นช่วงที่ก่อนพีคหรือเปล่าใช่ไหม ผมคิดว่าในขณะนี้อ่ะ อ่า เรื่องเห็น wave of investment ขณะนี้ที่พูดกันเนี่ย เป็นช่วงที่เรียกว่ายังก่อนพีคอยู่พอสมควร คือ คือหลายคนคิดว่าโอ๊ยมันเยอะๆแล้ว
อืมช่วง เริ่มไต่ขึ้น ใช่ไหมคะอาจารย์ เริ่มไต่ขึ้น
มันยังอยู่ในช่วงขึ้น ผม ผมว่ามันอาจจะมา มาครึ่ง ครึ่งภูเขาแล้วล่ะ คือว่า อ่าใบไม้ก็คงเริ่มเหลืองแล้ว
ค่ะ
แต่ว่าจะเป็นแดงสดเนี่ย
อืม
ผมว่ายังอีกปีสองปี หรือมากกว่านั้นด้วยซ้ำไป
อืม
ผม ผมคิดว่าในขณะนี้กระบวนการของการเปลี่ยนเข้าไปสู่เวฟใหม่เนี่ย
อืม ค่ะ
ยัง ยังไม่จบแค่นี้ เรายังตักตวงได้อีกเยอะ
ค่ะ
เนี่ย นี่คือหัวใจเลย แล้วก็ แต่ว่าทั้งหมดหมายความว่าไงรู้เปล่าครับ
ค่ะ
มันหมายความว่าในอนาคตเนี่ย ตัวคชสาร อ่า คชสีห์ ราชสีห์ มังกร พญานาค <laughs> ที่เคยซ่อนตัวอยู่ที่เมืองจีน ที่ซ่อนตัวอยู่ที่ต่างๆทั่วโลกเนี่ย
มันก็
เขาก็จะอยู่มาป่าหิมพานต์ของเราแล้วล่ะ
นี่
แล้วแม่กวางน้อยของเราเนี่ยจะทำยังไงล่ะ
อะฮะ
นี่คือคำถามของเราใช่ไหม นี่ นี่ นี่พูดให้เห็นภาพเลยนะ
ค่ะ
นี่คือความกังวลใจของผม ผม ผมคิดว่า
อือฮึ
ผมว่า แต่มันดีกับเรานะ คือหมายความว่าโอกาสของการทำงาน อ่า โอกาสของการสร้างรายได้ โอกาสของการทำธุรกิจต่างๆ ก็เต็มไปหมดเหมือนกัน เพราะว่าถ้าเกิดเราทำได้ เราก็จะสามารถใช้ตลาดทั้งหมดเป็นของเรา ซึ่ง ซึ่งทั้งหมดนี้ผมบอกเลยว่าเมืองไทยก็มีข้อดี เพราะว่าเราเป็นที่ที่คนอยากจะมา แล้วเราก็เป็นที่ที่มี infrastructure ดีที่สุด subway ดีที่สุด อ่า
ค่ะ
ซี บี ดี ดีที่สุด เราทุกอย่างสร้างพร้อมหมดเลย อี อี ซี เราก็ใช้ได้ใช่ไหมครับ งั้นเราคือเป้าหมายเลยอะ แล้วก็ที่สำคัญที่สุดเนี่ย Made in Thailand เป็นแบรนด์ที่คนแถวนี้ชอบกันมากๆ อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็มีโอกาสดีหลาย
ค่ะ
หลายอย่างเลยอะที่เราจะยกถีบตัวเองขึ้นมา แต่ว่าแต่ทั้งหมดมันต้องนำมาถึงเรื่องการปรับตัว ผม ผมบอกเลยว่าโอกาสเต็มไปหมด แต่ว่าความจำเป็นในการปรับตัวก็ยิ่งใหญ่
ค่ะ
ยิ่งใหญ่
ค่ะ อาจารย์คะ แล้วอย่างงี้นักธุรกิจไทยแม่กวางน้อยเราจะยังไงดีคะ อยู่ในประเทศไทยก็เจอข้างนอกเข้ามาแข่งขัน ออกไปต่างประเทศก็เจอเจ้าถิ่นอีก
ก็ยากเพราะว่าแม่กวางน้อยคงไปข้างนอกยาก
โอ้ <unintelligible>
ก็มีบ้านอยู่แค่นี้แหละ คำตอบก็คือแม่กวางน้อยก็ต้องกินยาแล้วล่ะ
<chuckles>
ต้องเปลี่ยน
ยานี่คือรัฐบาลต้องให้
ให้
ดูแล
อ่าผมผมผมคิดว่ามันต้องทำกันหลายฝ่าย ผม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 พูดหลายที่เลยนะครับว่าเราอยู่ในช่วงการเปลี่ยนผ่านครั้งสำคัญเขาเรียก
ค่ะ อืม
The Great Transition The Great Transition เนี่ย มันเป็นการ transit จากที่เราเคยมีเดิมๆบ้านกระต๊อบเดิมๆเนี่ยให้กลายเป็น
อืม
อาคารออฟฟิศ เป็น ซี บี ดี แบบใหม่ คือจริงๆเนี่ยจากกระต๊อบเนี่ยไม่ใช่ว่าเป็นแค่ตึกห้องแถวนะแต่ปัจจุบันเนี่ยมันต้องจากกระต๊อบเนี่ยต้องขึ้นกลายเป็นเป็น ซี บี ดี เลยเนี่ยคือคือหัวใจที่มันต้องทำให้ได้ขนาดนั้นเพราะว่าที่เรากำลังพูดถึงขณะนี้ก็คือคุณเบคแฮมเนี่ยเขาต้องย้ายมาอยู่ที่เราแล้วอะ แล้วนักเตะเราจะเตะเหมือนเดิมได้ยังไงใช่ไหมครับแล้วมันเบคแฮมและเพื่อนๆนะแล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 ะผองเพื่อนนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องปรับตัวซึ่งแม่กวางน้อยก็ต้องกินยาพวกยาสเตียรอยด์ยาอะไรต่างๆเต็มไปหมดอะเพื่อให้กลายเป็น
ค่ะ อืม อืม
แม่กวางน้อยติดเหล็ก <laughs> ติดเทอร์โบแล้วก็แล้วก็อาจต้องมีเขามีอะไรต่างๆเต็มไปหมดแต่แต่ผมผมคิดเลยว่า แต่แต่นี่คือสิ่งที่แบงก์เองก็ทำงานกับลูกค้า เราเราก็บอกลูกค้าเราอย่างใกล้ชิดว่ามันถึงเวลาที่ต้องปรับแล้วล่ะโลกมันไม่เหมือนเดิมแล้วแล้วผมคิดว่าในอนาคตเนี่ยการที่คนเข้ามาสู่ภูมิภาคเรามากขึ้นเนี่ยมันหมายถึงความเสี่ยงต่อธุรกิจเดิมๆของเรา
ค่ะ อืม
คุณเนาดูสิครับ ผมผมถามเลยนะ ถ้า Honda ปิดโรงงาน
ค่ะ
แล้ว Subaru Isuzu Suzuki อะไรพวกเนี้ยคือคือที่เขาพูดพูดกันเนี่ยแต่ผมอาจจะจำผิดชื่อบ้างนะแต่ว่าณวันนี้เนี่ย เขามีการปิดโรงงานแล้วไม่ใช่ชื่อธรรมดานะนี่ Honda คือชื่อใหญ่เลยใช่ไหมครับเขายังต้องปิดเลยอะแล้วบริษัทเล็กๆของเราจะคณามือไหมเนี่ยใช่ไหมแล้วเวลาบริษัทใหญ่ๆเหล่านี้เริ่มปิดเนี่ย
อืม
ก็หมายความว่าเทคโนโลยีญี่ปุ่นหลายอย่างเนี่ยเริ่มสู้เขาไม่ได้คุณเอาลองคิดสิ เทคโนโลยีญี่ปุ่นเรื่องอิเล็กทรอนิกส์ก็สู้สู้คนอื่นไม่ได้ใช่ไหมครับงั้นโรงงานอิเล็กทรอนิกส์จำนวนมากในเมืองไทยก็ปิดไปไปเยอะเหมือนกัน
ค่ะ
supply chain ด้วยแล้วตอนนี้เทคโนโลยีรถยนต์ของเมืองญี่ปุ่นก็สู้เขาไม่ได้ ก็หมายความว่าในอนาคตเนี่ย ตัว supply chain ของรถยนต์ญี่ปุ่นก็ต้องมีปัญหาตามไปด้วยอ่ะ ผมผมเลยคิดอย่างนี้ไงว่าณวันนี้ที่สำคัญคือการเตรียมการเพื่อปรับตัว เราต้องเราต้องต้องดำเนินการแล้วก็ แบงก์เองเนี่ยก็ คุยกับลูกค้าอย่างใกล้ชิดเราพยายามให้เขาไปดูลู่ทางเพราะว่าเรารู้ว่า อย่างอย่างช่วงล่าสุดเนี่ยเราพาพาคนไปดูอินโดนีเซีย
ค่ะ
แล้วก็ล่าสุดเราก็เพิ่งจัดสัมมนาเรื่องอินเดียใช่ไหมครับเราอยากให้คนเนี่ยเข้าใจถึงโอกาสที่กำลังเปิดขึ้นเพราะว่าเมืองไทยมันไม่ค่อยโตอ่ะถ้าเมืองไทยไม่โตแล้วยังอยู่เมืองไทยอย่างเดียวเราก็ต้องตายใช่ไหมเราก็ต้องไปหาโอกาสที่กำลังเปิดในภูมิภาคแต่ขณะเดียวกันเราก็อยากจะบอกเขาว่ามันถึงเวลาที่ต้องต้องยกเครื่องนะนะมันต้องเรียกว่ายกเครื่องเลยนะคือหมายความว่าทุบ Machine เก่าทิ้งไป หรือถ้าเกิดไม่อยากทำก็ส่งไปไปที่ประเทศเพื่อนบ้านก็ได้ แล้วเอาไปตั้งโรงงานที่นั่น แต่ที่บ้านคุณต้องซื้อเครื่องใหม่ดีที่สุด แล้วก็หลังจากนั้นใช้กระบวนการบริหารที่ดีที่สุด เพื่อที่ว่าคุณจะได้สามารถยืนหยัดอยู่ได้ เป็นแม่กวางน้อยติดเทอร์โบที่จะสู้กับตัวของราชสีห์ตัวคชสารคชสีห์เต็มไปหมดเลยอะที่จะเข้ามา เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ก็ผมว่าเป็นช่วงช่วงสำคัญอ่าเป็น
ค่ะ อืม
เป็นช่วงช่วง do or die
ค่ะ
อ่าแล้วแล้วผมขอเตือนนะครับว่าเวลาเทคโนโลยีเปลี่ยนลักษณะนี้เนี่ยแม้กระทั่งเบอร์หนึ่งยังเอาไม่อยู่เลยนะ Blockbuster Kodak Nokia ผมจำได้สมัยก่อนผมใช้โทรศัพท์ก็ต้องใช้ Nokia นี่แหละ
<chuckles>
แต่วันนี้ผมถามหา Nokia ในห้องห้องบรรยายนะไม่มีใครยกมือนะว่าใครมี Nokia บ้างเขาบอกเคยมีค่ะ <laughs> แต่ว่า
หายไปแล้ว
ใช่ๆแต่ว่าหลายๆปีแล้วเป็นสิบปีแล้วแต่ว่าแต่ว่าเก็บไว้ในเก็บไว้ในกล่องเรียบร้อยนะครับเป็นที่ระลึกว่าครั้งหนึ่งกาลครั้งหนึ่งเคยใช้มาใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ขนาดยักษ์ใหญ่ที่ทรัพย์สมบัติเพียบคนเพียบเทคโนโลยีเพียบณขณะนั้นอ่า researcher เพียบเมื่อเกิดการพลิกผันทางเทคโนโลยีลักษณะนี้เขายังอยู่ไม่ได้เลยอะของเรากำลังเข้าสู่ช่วงช่วง
อืม อืม
Sea change คือคือหมายความว่ามรสุมกำลังมาเนี่ยทำยังไงให้เรือเรารอดจากมรสุมนี้ผมว่าเราต้องเตรียมต้องต้องคิดเราเราต้องเห็นว่ามีปัญหาแน่ๆ
อืม ค่ะ
แล้วแล้วต้องเตรียมการอ่าแล้วก็แบงก์ทุกแบงก์พร้อมผมคิดว่าแบงก์เนี่ยพร้อมที่จะช่วยเป็นเป็น partner เพราะว่าแบงก์ถ้าขอโทษนะลูกค้าไปแบงก์ก็ไปนะคือถ้าเกิดลูกค้าจำนวนมากไปเนี่ยอยู่ไม่ได้อะเราก็ต้องแยกใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้อง
ใช่ค่ะ
work กับลูกค้าเพราะลูกค้ามีที่อย่างหนึ่งที่ดีก็คือว่าความเป็นนักธุรกิจเป็น
อืม
entrepreneurship ความมีทักษะในการทำธุรกิจเนี่ยสำคัญเพราะฉะนั้นเนี่ยเทคโนโลยีใครๆก็ซื้อได้แต่ sense ของการค้าขาย
ค่ะ
sense ของการบริหารเนี่ยมันต้องมีทักษะเรามีพวกนั้นอยู่นี่คือจุดแข็งของเรางั้นเทคโนโลยีก็บอกแบงก์มาเดี๋ยวแบงก์ก็เตรียมเงินเพื่อไปไปไปลงทุนใหม่แล้วก็ขณะเดียวกันโอกาสที่เต็มไปหมดเนี่ยลงทุนรอบนี้ผมก็ว่าดีเขา
ค่ะ อืม อืม
เขาเรียกว่ามี tailwind มีลมใต้ปีกอะช่วงนี้คือโลกมันจะโลกมันจะจะฟื้นอะไม่ลงทุนตอนนี้จะลงทุนตอนไหนอยากจะถามใช่ไหมครับ
อืม
แล้วแล้วแล้วสิ่งที่เรามีวันนี้นับวันจะตกรุ่น
อืม ค่ะ แต่เราก็คาดหวังลำบากใช่ไหมอาจารย์ ถ้าสมมติว่าจีนมา เอ่อ หรือว่าไต้หวันมา หรือว่าเกาหลีอะไรเนี่ย มาลงทุนกับเราสิงคโปร์เนี่ย เรา อย่างโดยเฉพาะจีนเนี่ย เราคาดหวังยากใช่ไหมคะว่าเขามาปุ๊บ
ว่า
เขาจะมาใช้ local content ของเรา ก็คือ อ่ะ แรงงานก็อาจจะใช้บ้างเนาะ แต่ว่าชิ้นส่วนต่างๆ หรือว่าวัตถุดิบในเรื่องของการที่เขาจะไปประกอบการผลิตเนี่ย คือเราก็เห็นว่าอย่างของเขาผลิตรถ อี วี เนี่ย เขาก็เอาชิ้นส่วนของเขาเนี่ยเข้ามาด้วย ที่เขาจะมาใช้ของเราเนี่ย
แต่
นั้นเรา เราคาดหวังยากใช่ไหมอาจารย์
แต่แต่ผมผมขอเรียนอย่างนี้นะครับว่า cost ที่สำคัญในการผลิตหลายอย่างคือ logistic cost
อืม
ขนส่งเนี่ยเป็นต้นทุนที่แพงยิ่งยิ่งชิ้นใหญ่ๆยิ่งแพงเลยอะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยหลายคนก็จะผลิตโดยอาศัย local content
อืม
เพื่อที่ว่ามันจะได้ save cost ต่างๆเหล่านี้เวลาเข้ามาเขาดูหมดเลยนะครับเขาดูเลยว่าเขาจะสามารถทำให้ต้นทุนเขาถูกได้หรือเปล่า
ค่ะ
ซึ่งซึ่งในส่วนนี้ผมผมคิดว่า คือคืออย่ากังวลใจผมว่าพอสุดท้ายเนี่ยมันก็จะเหมือนกับสมัยที่ที่ญี่ปุ่นมาเมืองไทยตอนแรกเราก็กลัวๆใช่ไหมแต่ตอนหลังเนี่ยเราก็บอกโอ้ดีใจจังเลยได้เป็น part ของ supply chain ของเขาได้เรียนรู้เทคโนโลยีเขาใช่ไหมครับผมว่าผมว่าในอนาคตเนี่ยเมื่อเขาเข้ามากันแล้วเนี่ยก็จะเป็นโอกาสของ local จริงๆคุณนาวอาจจะไม่เฉลียวใจว่าณวันนี้ครับ อาเซียนคือ sourcing center ที่สำคัญที่สุดของโลก คือคือ sourcing center ก็คือเป็นแหล่งวัตถุดิบ
อืม
สมัยก่อนเมืองจีนแต่ว่าตอนนี้เมืองจีนเนี่ยเขาเขาแพง
ค่ะ
แล้วก็เขาก็มีตลาดภายในเยอะแล้วงั้นตอนนี้ตลาดที่เป็น
อืม
sourcing center ที่สำคัญคือเรานี่แหละแล้วเราผมคิดว่าเป็นโอกาส ก็จะเป็นโอกาสที่เราจะจะเข้าสู่กระบวนการเหล่านี้
ค่ะ
ผมว่า net net นะ net net ทั้งหมดที่เราพูดทั้งหมดเนี่ยดี ดีเพราะว่าในอนาคตเนี่ยแถวนี้จะเปลี่ยนอย่างไม่เคยเป็นมาก่อน
ค่ะ อืม
แต่ว่าหัวใจที่
ปีได้ไหมคะอาจารย์ สิบ ปีที่เราจะเห็นการเปลี่ยน
เลยนะครับ
หรือห้า
โอ้
ปีที่เราจะเริ่มการเปลี่ยน
คุณคุณเนา คุณเนาคุณเนาก็ต้องคิดว่าห้าปีเนี่ยโรงงานที่เข้ามาจะสร้างเสร็จแล้วก็เริ่มดำเนินการความจริงหลายหลายแห่งเริ่มดำเนินการแล้วมันก็จะเริ่มเห็นผล
ค่ะ ใช่ค่ะ
ในช่วงนี้แต่ว่า
ห้าปีอา
ในสิบปีเนี่ยไอ้ตัวตัวแถวสองแถวสาม cascade ลงไปเนี่ย รวมถึงเมือง city แล้วสิ่งต่างๆเนี่ยมันก็จะเปลี่ยนไปอย่างไม่เคยเป็นมาก่อนผมผมคิดว่าในอนาคตเนี่ยคุณเนาก็จะเห็นเมืองใหม่ๆ
อืม อืม
กระบวนการที่เรียกว่าการสร้างเมือง urbanization ต่างๆเนี่ยรวมถึงโลจิสติกส์ต่างๆที่ที่ดีขึ้นเยอะแล้วก็พอรัฐบาลมีเงินก็จะสามารถลงทุนในโครงสร้างพื้นฐานต่างๆได้เยอะผมผมผมเป็นโชคดีนะที่เราได้เกิดช่วงนี้นะเพราะว่าการอยู่ช่วงนี้ก็คือการได้เห็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เลยมันคุณเราจำได้ไหมว่าสมัยก่อนเนี่ยคนบอกว่ากรุงเทพเนี่ยทุกปีมันจะเปลี่ยนไปอย่างไม่เคยคือคือก็ไปเรียนหนังสือต่างประเทศกลับมากรุงเทพทุกปีเปลี่ยนหมดทุกปี
ค่ะ อืม
คือคือจะเปลี่ยนตลอดเวลาเลยอะผมว่าอาเซียนเนี่ยกำลังจะเข้าสู่ช่วงนั้นอาเซียนและประเทศไทยประเทศไทยก็อาจจะน้อยกว่าเขานิดนึงแต่ว่าแต่โดยรวมเนี่ยเราจะเข้าสู่กระบวนการลักษณะนี้แล้วมันจะทำให้
อืม
เปิดโอกาสที่ที่น่าสนใจได้หลายเรื่องแล้วความจริงเรามีรูมอีกเยอะเลยนะเพราะว่าเรามีกรุงเทพที่เดียวอะ
อืม
เราเราคงอยากจะมีเมืองใหญ่เช่นที่เชียงใหม่ที่ภูเก็ต
ค่ะ
ที่ที่เป็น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 มหานครนะคือหมายความว่าไม่ใช่ประมาณล้านคนแต่มากกว่านั้นนะเพราะว่าคุณคุณเอาไปเมืองจีนไหมคุณเอาไปเซินเจิ้นปักกิ่งเซี่ยงไฮ้เฉินตูฉงชิ่ง
อืม
มีอู่ฮั่นอย่างเงี้ยทุกเมืองคือเมืองใหญ่ เราก็อยากให้มีเมืองใหญ่สัก สี่ห้า เมือง ในช่วงนี้เราจะเห็นโอกาสลักษณะนั้นจากกระบวนการของการเปลี่ยนผ่านลักษณะนี้ที่กำลังเกิดขึ้น
เพื่อไม่ให้พลาดทุกข้อมูลและข่าวสารด้านการลงทุน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ทุกช่องทางของ Money Chat นะคะ